สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุน ในปีพศ 2569 ถือเป็นปีที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างราบรื่น และมีโอกาสที่ดีในหลายด้าน เป็นปีแห่งการสร้างฐานรากและความมั่นคง แต่ต้องระวังเรื่องการเงินและการใช้จ่ายครับ ภาพรวมดวงชะตาปีกุน เป็นปีที่คุณจะรู้สึกสงบและมีความสุขกับการใช้ชีวิตส่วนตัว เป็นปีที่เน้นเรื่องความมั่นคงในครอบครัว และการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการทำงานหนักที่ผ่านมา แม้จะไม่มีความหวือหวามากนัก แต่ความก้าวหน้าจะมาอย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการถูกหลอกลวงทางการเงินและการใช้จ่ายที่เกินตัวครับ การงานและการเรียน เป็นปีที่การงานมีความมั่นคงและมีโอกาสในการแสดงความสามารถ ความก้าวหน้าจากความรู้ การงานจะประสบความสำเร็จได้ดี จากการใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของคุณเอง มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานที่ดี ความมั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง แต่ความก้าวหน้าอาจเป็นไปอย่างช้าๆ ควรเน้นการทำงานอย่างสม่ำเสมอและมีคุณภาพ คำแนะนำ คุณหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง หรือการเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาของผู้อื่น เพราะอาจทำให้คุณเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นครับ การเงินและโชคลาภ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังการรั่วไหล รายได้ดี รายได้หลักจากงานมีความมั่นคงสูง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามผลงานที่สร้างไว้ ข้อควรระวัง มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด หรือรายจ่ายเพื่อการเดินทาง และต้องระวังการถูกหลอกลวงทางการเงิน หรือการถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไว้ใจ การลงทุน ควรเน้นการลงทุนระยะยาว
และการออมเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ห้ามให้ใครยืมเงิน และควรดูแลทรัพย์สินมีค่าให้ดี ความรักและความสัมพันธ์ ความรักมีความอบอุ่น และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจและผูกพันกันมากขึ้น คู่รักจะให้กำลังใจและสนับสนุนกันอย่างดี เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความอบอุ่นในครอบครัว คนโสดคุณมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่มีวุฒิภาวะ และมีความจริงจัง ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคง แต่คุณควรเปิดใจรับความสัมพันธ์อย่างช้าๆ คำแนะนำ การหาเวลาไปท่องเที่ยว หรือทำบุญร่วมกันกับคนรัก จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพและข้อควรระวัง สุขภาพโดยรวมแข็งแรง แต่ต้องระวังปัญหาที่เกิดจากการรับประทานอาหาร สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรง ข้อควรระวัง ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง ระบบย่อยอาหาร หรือน้ำหนักตัวเพิ่มที่เกิดจากการรับประทานอาหารที่ตามใจปาก การเสริมดวง การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคอาหาร หรือช่วยเหลือกองทุนอาหาร การทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ และการทำบุญกับคนพิการซ้ำซ้อน จะช่วยเสริมดวงด้านสุขภาพและการเงิน สรุป ปี 2569 เป็นปีที่ชาวปีกุนจะมีความสุขและความมั่นคง ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องการเงิน และการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เพื่อให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างราบรื่น สวัสดีครับ